Oh, Gigi, you Ah, delete function is our but as we can copy, paste, or download, let me read you my actual. นี่มันเป็นโค้ดคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอถ้าใครเป็นเด็กอะแลปอะมันร evet ู้จะแปลต้ทำให้เต็มที่ร้องเพลงแล้ว ยูเซอร์ช่วยฉันทีนายต้องทำให้เต็มที่มันแลบอ่ะไม่รู้จะแปลยังไงอ่ะจริงจังถ้าเกิดใครเก็ตภาษาอังกฤษจะแบบมันแลบไอ้นี่มาก เฮ้ยเจ๋งนะเข้ากัเป็นล็อกล็อกล็อกล็อเหมือนเล่นกอน่ะอ่ะลองเป็นผู้ก่อนกูจะเล่นยังไงแมวตายเก็บโอเวอร์โอเคเฮ้ยแม่งเจ๋งเฮ้ยไม่รู้จะแปลยังไงจะเกิดใครเก็ตที่จะเข้าใจเลยเพลงแรปแบบแรปจะจัดเลยแล้วแบบไอ้นี่แล้วผม โอเคโอเคเอว่ะเฮ้ยนี่นี่มันนี่ถ้าเกิดใจมากว่าด้ยโดนแมวงงแล้วก็บิดบล็อกโอเคคุณกิ๊งกลับมาละโอเกมเกมสุดกลัวเหลือเกินฉันอยู่ที่แล้วอย่าห่วงไปเลยฉันพยายามอยู่เราต้องหาทางช่วยเธอให้ได้ จีจีรู้สึกยังไงบ้าเอ้ไปใส่ซับดีกว่าน่าจะน่าจะได้กว่าโอ้โหเพลงร้องเป็นเพลงดิสนีย์เลยอ่ะอ่ะฮะ There is no Gigi Oh, Gigi, really? Gigi Ah Delete function is our momentum, Don't say that But as we can copy, paste, or download Let me read you my actual code นี่มันเป็นโค้ดคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอ,อถ้าใครเป็นเด็กใสคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้น่าจะเก็ตนะครับผมยังพอ,น,อน่าจะเป็นเกมเรียงการ์ดโอเคเราก็กอดอกฟังใหญ่เลยโอเค1 2ึ่สส โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะไงต่อขึก็นั่งฟังใจจดใจจ่อเลย เกมสุดกลัวเหลือเกินฉันอยู่ดีแล้วอย่าห่วงไปเลยแหมพนกคู่รักฉันไปก่อนนะฉันจะมีแผนชั่ว้ายต้องทำอีกเยอะและแผนนั้นจะทำให้ฉันจิจิพยายามต่อสู้กับมันสิฉันพยายามอยู่เราต้องหาทางช่วยเธอให้ได้จิจิรู้สึกยังไงบ้าเอาไปใส่ซับดีกว่าน่าจะน่าจะได้กว่า Oh, Who would find a solution? I feel compelled to sing and express. Long and paint That I deeply process. Uh huh. If there is no game, there is no GG. Oh, GG, uh -huh. delete function is our momentum. Don't say that. But as we can. นี่มันเป็นโค้ดคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอ ถ้าใครเป็นเด็กใสคอมพิวเตอร์เลยพวกนี้น่าจะเก็ตนะครับผมยังพนนกอันตรายเกินไปไปแล้วครับพนนกคู่รักฉันไปก่อนนะฉันจะมีแผนชั่วร้ายต้องทำอีกเยอะและแผนนั้นจะทำให้ฉันจิจิพยายามต่อสู้กับมาสิฉันพยายามอยู่เราต้องหาทางช่วยเธอให้ได้จิจิรู้สึกยังไง บ้าเอาไปใส่ซับดีกว่าน่าจะน่าจะได้กว่าโอ้โหเพลงร้องเป็นเพลงดิสนีย์เลยอ่ะอ๋อจีจีคือจีจีอ๋อ Don't say that But as we can copy paste or download Let me read you my actual code นี่มันเป็นโค้ดคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอถ้าใครเป็นเด็กสายคอมพิวเตอร์งั้นแกะออกมาก่อนเหมือนเหรอนายต้องร้องเพลงแล้ว,วยูเซอร์ช่วยฉันทีนายต้องทำให้เต็มที่ าามันแลบอะมันรู้จะแปลยังไงอะจริงจังถ้าเกิดใครเก็ตภาษา,ษาอังกฤษจะแบบมันแลบไอ้อนี่มากเฮ้ยเจ๋งนะเข้าก็เป็นล็อกล็อกล,อกลอก็เหมือนเล่นกอน่ะอ่ะลองเป็นฮ i t the r o โรสทญญากันแยกไปอีกงั้นแกะ เฮ้ยแม่งเจ๋งเฮ้ยไม่รู้จะแปลยังไงแต่เกิดใครเก็ตนี่จะเข้าใจเลยปุ๊บครับผมเขาจะอ๋อหรือว่าใหม่อย่างเลวดูวิลเล่มเช็คสเปียร์ รรมาเป็นกรอนหาจีจีจ้เลยอ่ะจริงจังเฮ้สร้างสรรสร้างสรรจัดจัดเลย <laughs> โอเคตอนกาแฟ6ได้ครับเพื่อนพอล้วก็แบบนี้พอดีพอดีมินิเกมนะทำอะไรปริ้น กำแพงตรงบ้าเอ้ยอยากให้ทุกคนแบบเก็ดภาษามาก นี่มันเป็นโค้ดคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอโอ้เกือบลืมอีกอย่างนะแลบอะ่ะไม่รู้จะแปลยังไงอะ่ะจริงจังร้องเพลงแล้วยูเซอร์ช่วยฉันทีนายต้องทำให้เต็มที่มันแลบอะ่ะไม่รู้จะแปลยังไงอะ่ะ จริงจังถ้าเกิดใครเก็ตภาษาอังกฤษจะแบบมันแรปเอ็นี่มากเฮ้ยเจ๋งนะเข้ากับเป็นล็อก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 เหมือนนเลยปั๊บนะครับทุกคนกูจะเล่นยังไงแมวตายเก็บโอเวอร์โอเคจีจี <That. S 2> นี่มันเป็นโค้ดคอมพิวเตอร์ไม่ใช่หรอ เป็นเด็กใสคอม